มาแล้ว
ไปในจาน อาจารย์ได้ไปทำขายน้ำคุณ เออ โอ้มาตั้งหลักก่อนมาตั้งหลัก ตั้งหลักครับตั้งหลัก นั่งขา นั่งขาเขาได้นั่งขาเขา เราตั้งหลักให้เรา
พอสันไม่เป็นภาษาเรื่องโอเคผู้ว่านา
พระครู พระครู ต้องการตรงไหน อาจารย์ใช้อะไรหลังเก่าหรือใช้อะไรไม่
เลย
ถ้ามันมีจริง ศาลา
ศาลาเลย
ครับศาลาที่พักอยู่แล้วกับเมนผู้ใหญ่กับผู้เป็นคน
ทำเมนศาลาอันนี้ผม
มากี่รูปเนาะ
สร้างเอามั่ง
เออ
ผู้ผู้ผู้ศาลาพระสงฆ์
เอาอาจารย์นี่
เอาปิ้นนาเฉลียวปิ้นเมนปิ้นมาทางนี้
เอาปิดเลย
ปิ้นตะเวน
ออก
อยู่ย้อนไปทางพ้นศาลามันอยู่ทางนี้
นะนะเป็นชาวบ้านเขาศาลาอย่างนี้อย่างโน้ม
เออโยม
อีมาตั้ง
อีมาตั้งของยูผู้เอสเอาไม่ โค้งเล็กอย่างนี้อย่าไปเอาโค้งมามันโค้งกิน
เอิ้น ฉันเอาเนี่ย
ไม่ โค้งกินเลยเนาะเขาเบิ่งแย่น่ะ
เอาพวกเราฉันละครับผม
เนี่ยเขาไอ้โค้งเล็กเขาไอ้ทำไมครับ
ครับครับ
ต่อ
เดี๋ยวจะมาพบกับมันฉันแล้วก็จะมุดเอาไปในห้องทานิจากับอาจารย์นะไปพูด อย่าเดี๋ยวอาจารย์รับไว้สักก้อน แล้วกันโบ๊ะเลยที่ไป หลังมือที่ว่าเราหา เอาไปห้อชานิจากับอาจารย์เอาไปกับจนน่ะ
ต้น ไปพูด
ไปพูด
แข็งนะได้ดี
อันนี้นะเอาไว้ไปอันนั้นไปธาตุ หอพึ่งนะไม่ได้เอาไป
เอาไปพูดเลยครับเอาไปพูดเลยครับครับครับ
มีเอาไปแค่สองอันนั้น อันนี้เอาไว้พุ้น
โอ้อันนี้เขาทาครับ เอาเขาทาครับ
สาวรุ่นตัวนี้
เราเก็บกระดูก
เดี๋ยวเพิ่นมานั่ง
แข็งแล้ว
แล้วสะก้อนเพิ่นยังละไปที่ล่าง
มาหา
เมาเมามีได้มามาไม่ทัน
ครับเขาไปรับเลย นี่มา เอามากัน
วัดป้าแล้วเล่า มามาสั่นคนหมด
โอ้
ไปหาข้าวว่ากินรถ
เดี๋ยว ถาม นี่ว่าเราคู่ไปเก็บกระดูก
ไป
ดีว่าจาน
ได้ที่แล้ววันนี้นะ
ลูกแม่แม่กว่า
นะคะนิมนต์พระนะคะไปนะคะเก็บอัฐินะ เก็บอัฐิธาตุนะคะ ทุกรูปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำพิธีต่อ
ไปแล้ว ไปเก็บกระดูกอันนั้นก็
ไปเราก็ไป
เออเราไปละ
นะคะพระก็ไปก่อนนะคะ เราก็ไปที่หลัง
มันกินเหล้ามันหลาย
ตามตามตามนะคะวันนี้
ไว้ยังว่าอยู่หูม่วงว่ากินเหล้ากิน
นิมนต์พระทุกรูปนะคะ
แยงได้แล้วเขาเต็มมาเลยมาแยงนะ เพิ่งมันเนี่ยแยงนะเอาแยงมาแม่
นี่นะ เอามาอยู่
อันนี้อะไรแยง
เตรียมตัวมาแล้ว
เอามาเอาเก้ามันไม่ได้แล้ว
ซื้อมาสักห้าบาท
มาได้ยังไงกิน
นะคะพระทุกรูปนะคะ พระทุกรูปก็จะเก็บก่อนนะคะ
ก็ไล่อยู่นี่
หมดโน่เลย เดี๋ยวมันมากิน
พวกหมดก็หมดกันละ
ตัวจริงนั่นนะ
กระจังห้อยตรงนี้น่ะ พระครูกระจังห้อยอยู่นอกกกไม้น่ะมีชากนิจาเอาเชบอก กระจังห้อยอยู่กกไม้มีชากนิจาเอาเชบอก
เก็บมาซักอนิจจาที่ไหน เอาลูกหลานมาบัดนี้ลูกหลานมาเก็บกระดูก
อืม
บัดนี้
ไปลูกหลาน ลูกหลานก็พากันเก็บ
อ้าเมนผุน
มาก็มากระยา
ตรงนี้ก่อนเด้อนะคะลูกหลานเข้าไป เก็บก่อน
คิด
ไปเราก็ไปเก็บก่อน
น้ำกินน้ำกิน
เรือผู้หายอยู่นี่ล่ะ
โอ้หายแล้วหายแต่ก็บ่หายคืนนั้น
มันบอกไปซื้อที่ชุมหาเหรอ
เอากันยังไม่ได้เว้าอย่างอยู่ไอ้นี่ก็ไก่ตีนะไอ้
นี่
หมดครบนี่หมดครบนี่
นี่ นี่เด้อ
หมดครบนี่หมดครบ
ว่าครบหีใช่ไหมมันคือไม่ได้หี
โอเคอ่ะ
ว้าย
จะไม่ยิงคือเขาพูดแล้วจะไปเว้าเลย
หมดหมด
ได้กินถึงเลย เดี๋ยวเขาเฮ็ดหุ่นเจ้าก่อนเด้อ เจ้าก่อนหาเดี๋ยวมา
ไปตั้งตั้งเสื้อ
ถ้าเอามาดอกเอ้ยเขาเอาเขาหากินแล้วหลังมดจะกินกันเรื่องของมด มันมักกู
ตั้งคือหมด
มาแม่มาปัดตีนให้น้องได้ไหมอาย
เลิก
ยกครบตีน ยกครบตีนอายนี่โบเนอะโบ เจ้า ตีเท่านี้กูนะกูให้คนหนึ่งนี่
ก็พากันเก็บนะคะ
นี่ ไทยเดียวนี่นะ
บ่
ไทยเดียว
เอามามาโกนกัน
ก็พากันเก็บก่อนแล้วก็จะทำเป็น
ตีคุกตามัน
นี่นี่เล่านะข้อบังเรา
ทำแบบนี้ทุก ทุกคนเนาะก็จะทำอย่างนี้นะคะ
น้อยก็เอาเอารถพอแล้ว
ญาติโยมก็มาเยอะเนาะ นะคะที่พี่น้องเยอะก็จะมาเยอะนะคะ ตอนนี้ก็นะคะล้างเดี๋ยวก็จะขาวโพลนเลยนะคะเราก็จะเก็บ
ลาดลาดมาชุด
เพราะว่านะคะเยอะเนาะ
โอ้มันขาว
ก็พากันล้างนะคะ เกิดชาติหน้าฉันใดก็จะไม่มีโรคมีภัยนะคะ ก็พากันนะคะทำ
เข้าหา
ก็จะทำเป็นหุ่นนะทำเป็นหุ่นนะ
โอ้ยตีเห็นกว่าตีคนนี้เห็นกว่าก็จะจนส่งขวด
พี่น้องเยอะมาก
เอาเคี้ยวมันเอาเคี้ยวมันอ้อย
ค่ะตอนนี้
เดี๋ยวให้หุ่นเรา
ล้างอบน้ำหอมก็ทำเป็นหุ่นเนาะ
ติดใกล้กับนกเขา
ทำเป็นหุ่นล้างน้ำหอมก่อนนะคะ
เอาขึ้นทำทำนี้
ชาติหน้าชั้นใดก็จะไม่มีโรคมีภัยนะคะ
มีในแอวเลย มีในแอวเลยบ่
ฮะได้คนนุ่ม
นมนุ่ม นมน้อยนมใหญ่
เห็นนมใหญ่ๆนี่ได้มันจะคักนมใหญ่ๆนี่ นมน้อยเลยบอก ชับเดียวครับ
นี่นะคะเดี๋ยวเราเข้าไป
เป็นเด้ไปจะได้บักเด็กโม่ เฮ้ย
เออเห็นหุ่นเห็นไหนได้ก่อน เอาเงินเนี่ยเพื่อเชื่อมดก่อน จากที่โชว์เนี่ยจะไป
ก็ลงพุ่งไง ลงพุ่ง
เอานี่มีแตกเนาะ
ว่ะ
นะโห
มีมีกี่การถือ
การถือมือผากระไดกระตันแล้วเสียบไม้น่ะนั่นน่ะ เอาเฮ้ยคือปลาคือไก่
โชว์นี้
ใหญ่อะมากินแล้ว
ลูกหลานก็พากันนะคะทำ
ใหญ่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ว่าเอา